สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ mod New Thing นะครับ เซิร์ฟนี้มี mod ทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ ถ้าใครจะเล่นเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ และถ้าใครมีใจใจดีนะครับ boost Discord ให้กับทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีแฟชั่นแจกแบบนี้เลยนะครับ เป็นแฟชั่นบนหัวม่วงๆนี่แหละนะครับ ติดต่อรับได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ และอัปเดตล่าสุดนะครับ จะมีปีกสตาร์แบบนี้ด้วยนะครับ เปิดได้ในกาชานะครับ ติดต่อซื้อกาชาได้กับแอดมินที่ใต้คลิปนะครับ นี่เป็นปีกสตาร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในกาชาก็จะมีรถแดงคันนี้ด้วยนะครับ นี่ขับโคตรแรงนะครับ น่าจะบูกติเนาะ และถ้าเป็นรถใหม่นะครับ สลับเงินเขียวก็ซื้อได้นะครับ มีมินิคูเปอร์ด้วยนะครับ นี่มินิคูเปอร์นี่ใช้เงินเขียวซื้อได้เลยนะครับ สำหรับสายฟรีเนาะและสวัสดิการแก๊งในเซิร์ฟนี้นะครับ แจกแหลกเลยนะครับ นี่ถ้าใครมาสร้างแก๊งในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็รับสูทฟรีไปสามชุดเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีค่าทำชุดด้วยเนาะ แล้วก็จะมีกาชาฟรีสิบห้าลูกลดโลห้าสิบโลนะครับ แล้วก็จะมีพวกของตีบวกชุดตีตู้เซฟนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจให้ด้วยเนาะ อืม แล้วก็มีพวกสล็อตต่างๆนะครับ ของแจกเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีบ้านส่วนตัวให้ด้วยนะครับและมีสวัสดิการครอบครัวด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราสร้างครอบครัวขึ้นมานะครับ นี่สร้างฟรีสิบคนนะครับ แล้วก็มีฮูดแก๊งด้วยนะครับ ให้หนึ่งชุดเนาะ แล้วก็จะมีกาชาปองสิบลูกลดโลห้าสิบโลเลยนะครับ นี่แล้วก็มีพวกของตีบวกเนาะ แล้วก็จะมีพวกของตีตู้เซฟด้วยนะครับ นี่ได้เหมือนแก๊งเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ และจุดต่อไปที่จะแนะนำในเซิร์ฟนะครับ ก็จะเป็นจุดตรงนี้เลยครับ นี่มันก็จะเป็นอะไรทุกคนนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นงานองุ่นนั่นเองครับ นี่มากับอาโปอีกแล้วนะครับ นี่เลยเต้นมันจริงๆนะครับ พี่คนนี้ <laughs> นี่ครับก็จะมีงานองุ่นให้เก็บนะครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ครับนี่ครับเป็นงานองุ่นสวยๆเท่ๆนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเก็บให้ดูนะ กด N กด N ฮึบเข้าให้นี่ เราก็เก็บไปครับ นี่เลย ง่ายๆเนาะแล้วตอนเก็บไปนะครับ มันก็จะหายไปด้วยนะครับ นี่เลย งานเก็บองุ่นนะครับ นี่ว่างๆก็ไปเต้นเล่นกับอาโปตรงนั้นได้นะครับอ่ะ <laughs> เฮ้ยอาโปแกทำอะไรเนี่ย นี่เลย โอ้ยมีอีกตัวนึงว่ะตัวไหนวะเนี่ยเฮ้ยตัวแปลกๆเยอะว่ะเนี่ยเซิร์ฟนี้ <laughs> ตัวแปลกๆเยอะครับทุกคน และต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูงานต่อไปนะ ก็จะเป็นงานเก็บสมุนไพรนะครับ นี่สายเขียวครับมาดูกัน <laughs> นี่ครับก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะครับ เหมือนต้นไผ่เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่เลยมาเล่นดูนะครับ นี่เลยแล้วก็จะมากับอาโปด้วยนะครับ อโปนี่น่าจะเอ่อใช้สมุนไพรเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับนี่ทุกคนต้องระวังด้วยเนาะนี่อ่ะเก็บหน่อยแล้วกันนะครับเก็บไว้หน่อยสักอันสักอัน เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับเพื่อนพวกนี้เยอะจริงๆนะครับนี่เลยก็จะมีคนเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับเซิร์ฟนี้คนเล่นร้อยบวกๆเลยนะอืมคนเยอะนะครับเซิร์ฟนี้นิวติงนิวติงนี่เลยอ่ะ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันด้วยครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยดูสะโพกอโปหน่อยและจุดต่อไปที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นจุดตกปลานะครับนี่เลยมีอโปด้วยครับมาไงวะเนี่ย <laughs> สำหรับคนที่จะตกปลานะครับขั้นแรกนะครับเอานี่ไงขาวแล้วเนาะสำหรับขั้นแรกครับเราต้องมาซื้อเบ็ดกับเหยื่อตรงนี้ก่อนนะครับนี่วิ่งเข้ามาเลยที่ร้านค้าตรงนี้นะสำหรับเบ็ดในเซิร์ฟเนี่ยครับซื้อครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและขนมปังนี่ซื้อไปเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าใช้ตลอดเนาะนี่แหละแล้วก็งานตกปลานี่จะเป็นงานตกปลาแบบ auto แล้วก็แบบ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับหลังจากที่เราได้ของมาแล้วนะครับก็ ไปใช้กันนะครับ <laughs> นี่เลยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โดดไกลเกินไปนะครับนี่อ่ะโดดขึ้นไปใหม่เดี๋ยวนะ ดูกันดูกัน เฮ้ยตกน้ำมาทุกคนทำไงเนี่ยขึ้นไม่ไหว นี่เลยอ่ะ สำหรับคนที่ตกปลานะครับนี่เลยวิ่งมาตรงนี้ตรงนี้นี่นี่วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็ทำการกด Y นะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็นำเบ็ดตรงนี้มาใส่ตรงนี้เนาะง่ายๆนะกดตรงนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนี่ไงมันก็จะอ่าเป็นเบ็ดที่เราจะกำลังจะใช้นะครับทีนี้เราก็ปิดหน้านี้ไปแล้วก็กด N เลยนี่ และตัวของเราก็จะทำการตกปลานั่นเองครับนี่ตกปลาแบบอัตโนมัติเลยนะครับจะเป็นการ เอ เอฟ เค เลยก็ได้นะครับนี่เลยไปหาทำอย่างอื่นก็ได้นะครับในการตกปลาเนาะและการตกปลาครับยี่สิบวิได้ปลาหนึ่งตัวนะครับนี่ได้มาแบบรัวๆเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตกปลาครั้งแรก ได้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนี่ไงได้ปลากระเบนนะครับถ้าเราจะหยุดนะก็กด N อีกครั้งหนึ่งนี่ไงมันก็จะหยุดนะครับและในเซิร์ฟนี้สามารถที่จะตกปลากลางทะเลได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปตกกันอืม นี่เลยครับวิ่งขึ้นมาด้านบน และฝั่งนี้นะครับมันจะมีจุดให้เช่าเรืออยู่นะครับตรงนี้นะให้เราวิ่งเข้าไปแล้วก็เช่าเรือเลย และการเช่าเรือในเซิร์ฟนี้ครับเช่าฟรีเลยนะครับนี่ไม่เสียตังค์นะครับกดตกลงแล้วเราก็จะ warp ไปอยู่ที่เรือเลยนะแต่ตอนนี้ผมเช่ามาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่ท่าเรือเนาะนี่เลยวิ่งออกไปครับนี่ วิ่งออกไป และเรือของเรานะครับเรือใครเรือมันด้วยนะครับหรือว่าจะขับไปพร้อมกันกับเพื่อนก็ได้เนาะมันจะมีชื่อของเราขึ้นมาเนาะในเรือนะครับนี่เลย และเวลาในเรือนะครับมันก็จะบอกด้วยนะว่าเช่าได้หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับนี่รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนนี่ขึ้นมาแล้วครับไปครับวันนี้ ไปกับอาโปด้วยนี่เลย อาโปจะหลุดเรือปะเนี่ยน้ำหนักเกินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เลยครับไปกับพี่แพนด้าคนนี้และใน map นะครับนี่เลย ใน map ใน map มันจะมีจุดสีฟ้าอยู่นะครับเราก็ไปจุดตรงนั้นเลยนะเอาเดี๋ยวนะอาโปไปไหนไปไหนเนี่ยอาโป อาโปตกเรือเฮ้ยอ่าไป <laughs> อาโปนี่อยู่นิ่งไม่ได้เอานี่ไงโดดลงไปแล้วอะไรเนี่ยอาโปขึ้นมา ขึ้นมาโปโถโปนี่อยู่นิ่งไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะครับไป นี่ครับใกล้ถึงแล้วด้านหน้านั้นจะเป็นจุดสีฟ้านะครับโซนตกปลา ระวังอโปตกด้วย น <laughs> อกจากระวัง เอ่อ เฮ้ยนี่อ่าโอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้ว อ่าโอเคพอเรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ปิดเรือไว้ นี่ปิดเรือไว้นะครับแล้วก็ออกมาแล้วก็ตกเลยแหละนะกด เอ็น เท่านั้นแหละนะถ้าเรา เอาเบ็ดออกมาแล้วนะครับนี่ตกเลยครับ มั่วชิวๆแล้วครับเซิร์ฟนี้ชิวๆนี่ตกกับพี่อ้วนคนนี้ด้วยนะครับนี่เลยก็เป็นการตกปลาเนาะและการที่เราจะมาตกปลาด้านนอกนะครับมันจะตกได้ปลาอย่างอื่นด้วยนะครับมันจะไม่เหมือนกับไปตกที่ฝั่งนะตกในฝั่งมันจะได้ปลาธรรมดาธรรมดาใช่ไหมพวกกระบงกระเบนนะครับถ้าเราออกมาด้านนอกนะเราจะได้เป็นปลาฉลามกับเต่าเลยนะครับนี่ให้ปลานี่ไงได้เต่าแล้วหนึ่งตัว เต่าตุมๆนะครับ <laughs> เต่าหนึ่งตัวเนาะนี่ไงให้ปลาได้เต่ามานะครับแล้วก็จะมีฉลามด้วยนะครับมันก็จะสุ่มให้เรานั่นเองครับและการตกปลาก็ ตกได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่าเอ่อเรือของเรานะครับก็จะมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับนี่ก็ลองมาเล่นดูได้นะครับและต่อไปครับก็จะเป็นจุดจกปูนในเซิร์ฟนั่นเองครับนี่จุดจกปูนในเซิร์ฟนี้นะครับหาไม่ยากนะเพราะว่าอยู่ที่ตึกแดงตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ขับรถขึ้นไปด้านบนนะครับมันจะมีหลายชั้นหน่อยนะครับด้านบนเนาะอืมแล้วก็มันจะมีเวลา cooldown ในการจกปูนด้วยนะครับเรามาบางครั้งนะครับอาจจะมีคนจกปาดหน้าไปก่อนก็เป็นได้นะครับนี่ต้องเฝ้าไว้เนาะแต่ว่าก็ต้องระวังตำรวจด้วยนะครับเขาน่าจะรู้นะว่าเรามาทำอะไรแถวนี้ <laughs> และถ้ามันจกได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะต้องกด เอ่อตัวภาษาอังกฤษพวกนี้เนาะตามเขานะครับนี่ถ้าเรากดทันนะครับภายในห้าวิเท่านั้นนะครับอย่างไวอืม <laughs> ถ้าเรากดได้นะครับมันก็จะจกปูนให้เราเองครับพอจกเสร็จนะครับบินแล้วครับจังหวะนี้ไม่รอแล้วนะครับเพราะว่าตำรวจมารอเราแล้วตอนนี้ <laughs> เราก็หนีตำรวจได้เลยนะครับนี่ถอยหลังถอยหลังนี่อืมแล้วก็ไปครับอ้าวลืมอาโปครับจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยลืมอโปได้ไงเนี่ยอโปอยู่ด้านหลังนะครับนี่แล้วก็ขับหนีตำรวจมานะครับแต่ตำรวจในเซิร์ฟนี่โหดจัดๆเลยนะครับนี่ยิงล้อเรานะครับอืมแล้วก็รถเริ่มพังแล้วนะครับอืมก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากการมอบตัวนี่ครับนี่ได้จะเจ็บไปมากกว่านี้โอ้โหดูดิไฟลุกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่แล้วเราก็มาที่สอนอนะครับเพราะว่าไม่รอดแล้วนะครับ <laughs> ก็ลองมาเล่นดูได้ครับเซิร์ฟนี้ก็สนุกดีเนาะนี่ส่วนใครที่อยากจะเป็นตำรวจก็ติดต่อแอดมินลองดูนะครับนี่เผื่อจะได้เป็นเนาะนี่ก็ไม่น่ารอดนะครับจังหวะนี้นี่เลยสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะก็ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม